หนึ่งประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นผลบวกให้กับทางด้านธนาคารกรุงไทยหรือ KTB นะครับ
ครับ อือฮึ
นั่นคือการออกมาเปิดเผยว่าเตรียมที่จะจับมือ กับ บริษัทที่เขาทำเรื่องของการกองทุนต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อือฮึ
แล้วก็บอกว่าเป็นระดับโลกด้วย
ใช่นะครับก็เรียกว่า เป็นการสร้างvaluation ให้กับในส่วนของที่เป็นธุรกิจที่เรียกว่าบริหารจัดการบริหารสินทรัพย์
อืม ครับ
หรือว่า wealth นั่นเองนะครับตรงนี้น่าสนใจฮะล่าสุดคุณพยงค์สินวานิชนะครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงไทยนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่า ตัวของธนาคารกรุงไทยต้องการพัฒนาบริการด้านบริหารสินทรัพย์หรือว่า Wealth Tech นะครับเพื่อขยายลูกค้าให้เติบโต 100% ภายใน
อืม
3 ปีนะครับจากปัจจุบันเนี่ยมีลูกค้าในกลุ่ม wealth เนี่ยนะฮะที่มีทรัพย์สินมีสินทรัพย์สุทธิภายใต้การบริหารของทางกลุ่มของกรุงไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านล้าน ขึ้นไปนะครับ2ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยประมาณสัก 500,000 ล้านบาท เอาง่ายๆคือพอร์ตเนี่ยที่อยู่สำหรับการบริหารสำหรับส่วนบุคคลประมาณสัก
ครับ
2 ล้านขึ้นไปเนี่ยโดยรวมอยู่ที่ประมาณสัก 500,000 ล้านบาท และก็มีฐานลูกค้ากว่า 200,000 ราย เอาง่ายๆคือพอร์ตรวม
อืม
500,000 ลูกค้า 200,000 รายนะครับ โดยล่าสุดนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับก็มีการจับมือกับตัวของ Fidelity International นะครับและก็บริษัทจัดการกองทุนระดับโลกนะครับที่มีประสบการณ์การลงทุนการทำธุรกิจมากว่า 50 ปีใน 25 ประเทศทั่วโลกเพื่อยกระดับในแง่ของการบริหารการลงทุนแบบครบวงจร
ครับ
เอาตรงนี้ก่อนเบื้องต้นก็คือว่าตัวของFidelity เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนระดับโลกนะ
อ่า
อย่างที่ทางคุณประยงบอกไว้นะ25 ประเทศทั่วโลก แล้วก็อยู่มาตั้งครึ่ง ทศวรรษเลยนะ 50 ปีนั่นเองนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเข้ามาเสริมในแง่ของ มาช่วยในแง่ของการบริหารทรัพย์สินที่ มีอยู่เนี่ยประมาณสัก 500,000 ล้านในตอนนี้นะครับให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็เบื้องต้นนะครับธนาคารกรุงไทยและก็ Fidelity นะครับและบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยนะครับหรือว่า KTAM นะครับก็ร่วมกันจัดตั้งกองทุนรวมที่เข้าลงทุนกระจายในหลากหลายสินทรัพย์ทั่วโลก 3 กองทุนเบื้องต้นก่อนนะครับ
ครับ
ก็แยกตามเป้าหมายผลตอบแทนและระดับความเสี่ยงที่ลูกค้ารับได้
อืม
ไฮไลท์สำคัญคือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและก็กรุงไทยเน็กครับ
นี่แหละฮะ นี่แหละครับมันจะกลายเป็นอีกหนึ่ง
อืม ครับ
รายได้
อืม
ของ KTB
ครับ
ที่จะเข้ามานอกเหนือจากทุกวันที่1และ16
อ่า
จะมีมาอยู่แล้ว
มีมาอยู่แล้ว
แล้วเพิ่มมาเรื่อยๆ
ครับ
ของสลากออนไลน์นะครับค่าฟรีต่างๆนะครับที่ได้มีค่าธรรมเนียม
ใช่ อือฮึ ครับ
ในการใช้แอปการซื้อขายกองทุนทั้ง3กองทุนก็จะผ่านทางเป๋าตังแล้วก็ทางกรุงไทยเน็กด้วย
อือฮึ นะครับตอนนี้น่าสนใจมันมี มันมี2ส่วนฮะส่วนแรกก็คืออย่างที่คุณพยงบอกคือไอ้ตัวรวมก่อน
อืม
เอาฐานลูกค้าที่เป็นพวก wealth เนี่ยนะฮะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยคือเดิมตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก 500,000 ล้านบาทเนี่ยแน่นอนแหละครับในอนาคตที่เขาตั้งเป้าไว้จะเติบโต 100% เนี่ยภายใน 3 ปีนั่นก็หมายถึงว่าภายใน 3 ปีเนี่ยจาก 500,000 จะเป็น 1 ล้านล้าน
ครับ
เพราะโต 100% ถูกไหมฮะและอันที่ 2 คือฐานลูกค้า wealth เนี่ยคือปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 200,000 ก็จะกลายเป็น 400,000 นะภายใน 3 ปี อันนี้เป็นภาพรวมใหญ่ๆก่อนนะครับเมื่อฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นแบบนี้เป็นก้าวกระโดดเท่าทวีคูณขึ้นมาเท่าตัวแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าการออก
อืม
product อันนี้เบื้องต้นคือออกกองทุน
ครับ
3 กองก่อน
ครับ
ที่ร่วมกับ Fidelity กับตัวของบลจ.กรุงไทยออกกองทุนเนี่ยเอา
อืม
3 กองทุนก่อนเบื้องต้น แล้วขายผ่านแอปเป๋าตัง
อ่า
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอปเป๋าตัง
ครับ
ใครเป็นผู้ดูแลก็คือกรุงไทย
ครับ อ่า
ได้ค่า fee ไง
ใช่
ออกกองทุนมาคุณจตุพรมีตังอยู่ตอนนี้เป็นล้านมั้งหลายล้านนะ10 กว่าล้านเนี่ยก็
ครับ
ให้กรุงไทยบริหารไงก็ซื้อกองทุนไป
อ่า
ผมอาจจะมีแค่สัก100-200ก็โอเคผมอาจจะเก็บสะสมอาจจะซื้อได้สักหน่อย
แล้วใครที่ไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทย
ครับ
ก็ต้องไปเปิดนะ
นั่นน่ะสิ
เพราะทุกอย่างเนี่ยจากเป๋าตังเนี่ยมันถูกลิงก์
ครับ
มาจากแบงก์กรุงไทย
ใช่ใช่
คือไม่ได้แค่ต่อเดียวว่ามันมีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้น
อ่า อ่า
มันมีอีกหลายๆต่อ
ใช่แล้วมันเชื่อมได้กับกรุงไทยก็ถ้าเป็นของมันมีใครมีบัญชีเงินฝากกรุงไทยมันจะมีกรุงไทยเน็ก
อ่าใช่
ก็เชื่อมต่อได้เลย
ครับ
อย่างทุกวันนี้ผมจะเติมเงินในเป๋าตังเนี่ยผมก็ลิงก์มาที่กรุงไทยเน็ก
ครับ ถูกต้อง
เติมได้เลยทันที
ครับ
รวดเร็วเพราะนั้นเนี่ยเอาอันดับแรกคือ
เออ
กรุงไทยเนี่ยได้ก่อนละ
ครับ
เรื่องของฐานลูกค้าทั้งในกรุงไทยด้วยแล้วก็แน่นอนแล้วครับว่าการได้ค่าฟรีจากแอปพลิเคชันเป๋าตัง
อืม
นะฮะในส่วนของลูกของกรุงไทยก็คือเกแตมก็จะได้ประโยชน์จากในแง่ของเนี่ยการบริหารจัดการ
ครับ กองทุนใช่
กองทุนก็ได้ค่าฟรีอะไรต่างๆเนี่ยไม่มากขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะการขยับของตัวของกรุงไทยเนี่ยผมว่าน่าสนใจเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกรุงไทยลงทุนกับการ transform สู่แบงก์ดิจิทัลเนี่ย
ครับ อืม
เร็วกว่าคนอื่นนะแล้วก็ใช้งบไปไม่น้อยเหมือนกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก็ตอนนี้ก็นะฮะเป็นช่วงจังหวะในแง่ของการเก็บเกี่ยวเรื่องของการลงทุนตรงนั้นนั่นเองนะครับ
เบื้องต้นนะครับทาง KTAM เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรออนุมัตินะครับจากทางด้านกลต.
อืม ครับ
นะครับในเรื่องของการจัดตั้งกองทุนทั้ง3กองทุน
ฮะ
หลักๆเนี่ยจะมีทุนจดทะเบียนประมาณสัก 5,000 ล้านบาท
5,000 ล้าน
ถ้าจำไม่ผิด นะครับโดยประมาณนะครับเนี่ยฮะเฉลี่ยแล้วเนี่ยกองทุนละประมาณ
นะครับ อ่า
5,000 ล้าน
ครับ
ที่มีการกำหนดเอาไว้
อืม อืม
น่าจะได้อนุมัติประมาณช่วงสิ้นเดือนนี้แหละฮะถึงประมาณช่วงต้นเดือนหน้า
อืม อ๋อ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดอนุมัติสิ้นเดือนนี้เดือนหน้าก็น่าจะเริ่มขายได้ละ
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าอาจจะใช้เวลาไปถึงเดือนหน้าก็อย่างน้อยเนี่ยช่วงกรกฎาเนี่ยก็เริ่มจะได้ขายกองทุนแล้วนะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะ
อืมอืม
ของ KTB ที่ทุกวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปในแอปเป๋าตังเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ใช่แอปเป๋าไม่ใช่แอป
อืม
ของรัฐบาลที่ถูก
ครับ
กล่าวถึงกันก่อนหน้าที่ใช้รับสวัสดิการของรัฐ
อืม ครับ
แต่ถ้าท่านเข้าไปเนี่ยจะเห็น นวัตกรรมทางการเงิน
อืมอืม
การลงทุนที่หลากหลาย
อ่า
อยากจะลงทุนทองก็มีตัวแทนของบริษัททองคำ
ครับ อืม
มาอยู่ในแอปเป๋าตัง
อืม
อยากจะลงทุนเรื่องของประกันก็มีเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่นะฮะ
หรือกองทุนของ KTAM เขาก็มีอยู่แล้วส่วนหนึ่ง
อืม
แต่รอบนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเพิ่มมากขึ้นในการไปลงทุนในสินทรัพย์ระดับโลก
และที่สำคัญผมว่าจุดที่น่าสนใจมันกลับมาที่กรุงไทยว่ามันจะทำให้ margin มันดีขึ้นเพราะอย่าลืมนะครับว่าโอเคละรายได้หลักมันก็คงหนีไม่พ้นรายได้จากดอกเบี้ยถูกไหมฮะในแง่ของแบงก์โดยทั่วไปนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่ามันก็อั้นๆอยู่ประมาณนั้นนะมันจะคือฐานลูกค้าหรือว่าคนฝากเงินมันก็คงจะไม่โตกระโดดเหมือนเศรษฐกิจดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ย
นี่ไง ครับ
margin มันจะไม่เยอะ NIM มันอาจจะไม่มากแต่ว่าไอ้ส่วนที่เป็นธุรกิจอย่างที่บอกนะฮะผ่านแอปเป๋าตังไงธุรกิจที่มันไม่ใช่รายได้ที่มันไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเพราะเขาลงทุนไปแล้วคุณจตุพรฮะ
ครับ ครับ
เอาง่ายๆคือนึกผมลงทุนไป สร้างแอปพลิเคชันหนึ่งนะฮะมี ลูกค้ามีคนใช้อยู่100คน ถูกไหมฮะ กับ1,000คนกับ10,000คน
อืม
10,000คน margin มันดีกว่า100คนถูกไหม
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดตรงนี้ผมว่าน่าสนใจว่ามันสุดท้ายมันก็วกกลับมาที่กรุงไทย
ครับ
จะได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นความคืบหน้า
อือฮึ
ของ KTB ที่นำมาฝากกันแล้วก็ราคาเองก็ถือว่า
ครับ
สะท้อนกับ ทิศทางการดำเนินงาน
อืม
ของกรุงไทย
ครับ
ได้เป็นอย่างดีเห็นว่าราคาเองเนี่ยก็ยังอยู่ในแนวที่หลายคนเองเนี่ยก็
อ่า อือฮึ
คาดหวังอยู่
อ่าใช่
นะครับว่าจะทะลุไป 19 บาทได้หรือเปล่าแต่เบื้องต้นเนี่ยราคาเขาก็ตอบรับกับผลการดำเนินงานมาละ
ครับ อืม อ่าใช่นะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับ